เหมือนมาแกล้งอ่ะ
หนูเอาน้ำใส่เลยลูก
ก็อยากกินอยู่คนเดียวเนาะ
รำคาญแล้ว
นี่มาเลย
ชอบพูดจา
ขอปลาหมึกด้วย ขอกุ้งด้วยครับ ขอเนื้อด้วย
แม่น้ำ ขอเยอะเนาะ
พี่เต้ยกินได้แป๊บเดียวชิ้นเดียวก็อิ่มละ อยู่ได้ทั้งวันอ่ะ
ไม่ได้ได้กินก็อิ่มละ
น้องครับเอาเนื้อให้หน่อยครับ น้องไม่สนใจน้องเดินหนีแล้ว
ถ้าลูบหูมันมันจะร้องนะเว้ย
ใช่ ขาเป็นตะคริวอะตอนเนี้ย
น้องครับ
หนูอาการพ่อเป็นไงบ้าง ดีขึ้นครับ
โอ้ไม่
จมได้แล้วนะ
สั่งเมนูเพิ่ม ห้าเก้าเก้า
อยู่ที่ไหนครับ อยู่เซ็นทรัลครับ
ไม่มี
มีสาหร่ายวากามิด้วยเหรอหรือว่าต้องซื้อแยกหรือว่ามันรวมมาในโปรแล้ว
มีสาหร่ายวากามิ น้องรับออเดอร์เลยก็ได้นะ
พี่ฟิล์มหายยังออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ
อ้าว
ขอเป็นเก๊กฮวยครับ
ปลาหมึก เอาเรื่องเหรอ
น้องใช้ความรุนแรงมาก
น้องก็เฉียว
ปลาหมึกมิโซะคืออะไรอ่ะ
น้องขับเฉียวก็
น้องจะไปบุฟเฟ่ กี่ก้อนละ ใช่เขาจัดโปร อันนี้อยู่ โอ้ยเนื้อแห้งไปอ่ะ
ใจดีซะด้วย
ของลูกค้าเติมเพิ่มไหมคะ เครื่องดื่ม น้ำอะไรคะ
ทำมะนาว
น้ำส้ม
มีน้ำเสียงน้ำส้วม
หนูเอาอะไรเนื้ออะไรอ่ะ
เหมือนเดิม
แต่เอามันมันจะมีเนื้อที่แบบไม่ติดมันอยู่สามอย่างอะ
มันมีเนื้อแค่สามอย่าง
เอามาหมดเลย พี่ไปกินมาคุ้มมาก ดาบีก้อน
ของทุกคน
ลืมเอากระเป๋าตังค์มาน่ะ มันมีเหรียญประมาณสิบกว่าเหรียญน่ะ
เอากระเป๋าตังค์อยู่ในรถเหรอ
กระเป๋าตังค์ในรถตู้
อ๋อ
เพราะว่าแลกเหรียญมาแล้วเล่นไม่หมด แลกมาตั้งพันกว่าบาทอะ
เมื่อไหร่
เมื่อนานมาอันนี้
แรกมาทำไม
ใช้คำอ่ะ เมื่อนานมานี้นะ
ขออันนี้ด้วย
เหมากินไปเลย
เมื่อนานมานี้
มันแห้งไปอ่ะ
พูด พูดเป็นดำดงเขาเรื่อยนะ
ลืมดู
ฮอตสะเดิมเริ่มเรื่อง
โน่ไปกินไม่ได้มาครับ เช็คเช็ค
ง่วงนอนแล้ว
ผู้จัดการน่าจะมารถบัสครับ แต่ตอนนี้รถบัสยังไม่ถึงงานเลย ถึงแล้วแหละ
ใครผู้จัดการนะ
โอนอัวมาก
แล้วแม่แม็กอะชอบเรียกนี่โตเต โตเต เรียกนี่หรือเรียกน้องโตเตมาหาแม่โตโตเตไปเรียกเต้ยโตเต
เรียนหยอดตู้เหรอใช่ครับ หยอกเล่น คือมากับพี่พี่เจ๋งเป้งวันนั้นอ่ะ
พอวันนี้ไม่มีใครเข้าบ้านเลยนะ
ใช่ มากับพี่เจ๋งเป้งสองคนแล้วทีนี้ ผมก็เลยไปแลกเหรียญแล้วผมปวดท้อง พี่เจ๋งน่ะ ก็เลยไปนอนนวดอยู่หน้าโรงหนังนะ แล้วผมไปเข้าห้องน้ำอีกรอบนึงออกมาไม่เจอ แล้วผมจะกลับมาเล่นอีกเพราะว่าผมปวดท้องไง ผมชุดบาสตอนที่ผมลงคลิปที่ผมใส่ชุดสีขาวอ่ะนั่นแหละ ก็พี่เจ๋งก็เลยบอกว่าพี่รออยู่ข้างล่างนะ ก็เลยแบบ เดี๋ยวมาดู เยอะมากเลย จะเล่นต่อไหม เพราะว่ามันก็จะค่ำแล้ววันนั้นวันหยุดไง ก็เลยแบบ เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่น ใส่กระเป๋ากลับบ้านเลย ไม่ไม่ได้มาครับ
แล้วทำไมไม่แลกคืนอ่ะ
มันแลกคืนไม่ได้
แรกแล้วแรกเลยเหรอ
ใช่ ไม่เป็นไร เราเข้าขอนแก่นอีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้ไง
อุดรขอนแก่นอุดรขอนแก่น พรุ่งนี้มาตีแบด
ได้ ด้วยเล่นไม่เป็นเรียกก็จะมาเฝ้าน้องอย่างดีเลย
แต่วันนั้นคือวันแรกอะชิลมากชิลแบบชิลชิล พอเริ่มวันสอง
เจ็บ
ปวดตรงเนี้ย
เริ่มปวดเนื้อปวดตัว
ตอนคือแบบเวลาจะนั่งอ่ะมันปวดพี่ตรงเป็นไหม
แล้วบอกเตยอยู่ว่าปวดไหล่ปวด
ชอบมากแค่แบบว่า เล่นไหมเล่น แต่ไม่มีไม้นะ ซื้อ <laughs> แล้วเขาก็ไปซื้อไม้แบตแล้วก็มาตีแบตกันสองชั่วโมง พี่เต้ก็นอนตุยอยู่ตรงสนามแบต
ไปเล่น ไปเล่นปิงปองก่อนตอนแรกอ่ะ เล่นสนามฟรีด้วยนะ ใครนะว่าจะเข้ามาตีแบด
เมนูมันน้อยเนาะห้าเก้าเก้าอ่ะ เออห้าเก้าเก้า แต่มันอร่อย
จริงอร่อยจริง
โตเตะทำหน้าดีๆ
สวัสดีอุ้ยเฮ้ยเจ็ดพันเจ็ดร้อยครับ
โอ้
เจ็ดพันคนดูเหรอ
เจ็ดจุดเจ็ดเค
เวอร์
จริง
จริง
ทำไมเยอะจังอ่ะ
ไม่รู้เพิ่งดูอ่ะ
ขึ้นฟีดเหรอครับทุกคน
แต่มันไม่ขึ้นบอกว่าอะไรเนี่ยคนเพิ่มเข้ามาเนี่ย
เจ็ดร้อยคน
เป็นเก้งต้มตุ๋นได้ปะ เข้ากันได้อยู่นะ
เมื่อเมื่อเช้า นี่พี่ไปกินข้าวมันไก่มาอะไรอ่ะแล้วหนูรู้ได้ไงพี่เตยบอกเหรอเฮ้ยผมเห็นอ่ะแล้วเห็นตรงไหนในเมืองแล้วพี่เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายผิด
เป็นเรื่องเป็นราวอยู่นะ
เนี่ยเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายครับผิดพี่เลี้ยวขวา
สวัสดีครับ น้องหยินแม่ง พี่ตู่ก็เชื่อ น่าจะเที่ยงแล้วมั้งคนก็เริ่มมาดูละ ต้าวหยองเวทดงดงดำ ผมตายไหมอ่ะ ผมบอกอย่างเงี้ยผม ผมตายไหมอ่ะ อยู่หน้าเวทีผมตายไหมจริง
อิ่มแล้วอ่ะ
ที่นู่นไม่มีวันตายไหม ชอบมากแบบอยากไปดูหน้าเวทีสักครั้งอ่ะ เป็นวงนี่แหละช่วงกลับบ้านจะไปอยู่แถวกรุงเทพสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปหาดูลิเกก่อน
ไม่หยุดอ่ะ
น้องหัวเราะ
แบบแห้ง อร่อย
อร่อย
อร่อยจริงนะน้องนะ
มั่นครับปี
ร้อย
ร่อยหมาน
คนใต้อ่ะเขาจะพูดสมมติว่าทำไร คำว่าไรอ่ะจะยกเสียงสูงทำไร
ทำไร
ทำไรเออ
เปิดเลย
กินบาร์บีก้อน
<laughs> เออได้ กินกินกินบาร์บีคอน
กินบาร์บีคอน
กินบาร์บีคอน แต่ว่าสำเนียงเมื่อกี้ที่หนูพูดกินบาร์บีคอนอ่ะคือสำเนียงแบบ สำเนียงสุราษฎร์แท้อ่ะสำเนียงแบบ
กินบาร์บีคอน
สำเนียงคนอำเภอพุนพินคนในอำเภอเมืองไง
แบบก้อน
อะไรกินบาร์บีคอนเหรอ
กินกินบาร์บีคอน
กินบาร์บีคอน
ไปเซเว่น กับน้องยอกเนี่ยจะเป็นสำเนียงสำเนียงของอำเภอพุนพิน
เร่งไฟหน่อย
วันนี้
ไม่ต้องเร่งละ
พี่เต้ยมากินบาร์บีคอนกับน้องยอกอยู่เซ็นทรัลขอนแก่น
อะไรนะ เอฟซี เอฟ ซี พี่ตงค่ะ
อ่านไปเรื่อย
จริง นี่ นี่ นี่
<laughs> พี่เบน
พี่เบน
ต้าวหยองกินอะไรกินบาร์บีคอน
กินบาร์บีคอนกับพี่เต้ยอะไร
นอนมาแล้วสองชั่วโมง
เน้นนอนบนรถ
คือตอนคือนอนไม่หลับนะผมตาหลับ
ผมตาหลับเลยนะคอคอคอ
นั่นแหละคือหลับแล้วคือ
ใช่ไหมพี่อัดคลิปด้วย
ไว้วันหลังพี่เต้ยจะถ่ายคลิปเสือในรถไหมแม่แม่ฟังกันนะครับเดี๋ยวรอบหน้า
ก็มันเหนื่อยอ่ะ
ที่แบบว่าที่แบบว่า
เหนื่อยตลอด
จะเอาคลิปเนี้ยไปทำเป็นคอนเทนต์ว่าแบบว่า คนที่ขับรถแล้วแบบว่า นั่งแทะเม็ดแตงอ่ะมันแทะง่ายเหมือนฉันไหมหรือว่าแทะยาก แบบทำไมฉันเป็นคนที่แทะเม็ดแตงแล้วมันยากจังอะไรเงี้ย
แบบแค่ในปากใช่ไหม กินแค่ไอ้ข้างในมันใช่ไหม
คือ คือพี่คือพี่เห็นเตยทำเงี้ย
พี่แค่ครับปุ๊บพอพี่กัดปุ๊บแบบเม็ดมันจะหล่นเข้าปากเลยแล้วก็ดึงออกทิ้งดึงออกทิ้ง
ใช่
มันไม่หล่น
มันต้องเป็น skill
มันทำยังไงวะ
ลิ้นไง ถ้าถ้าเม็ดมันแห้งใช่ไหม แต่ถ้ามันโดนน้ำอ่ะ มันจะ
เอาลิ้นไปแตะเอาเม็ดออก
ไม่พี่ก็ มันไม่มันไม่หล่นพี่
พ่ออยู่บ้านครับ เต้ากินแกงตายเป็นไหมกินเป็นครับแม่
ได้ได้นี่ได้กิน
กินเป็นเราต้องบอกว่ากินเป็น
กินปิ้นครับแม่
เอฟ ซี พี่หยองนะครับครับน้องเจ๋งเปง
คนคนข้างหลังวิ่งมาเฮ้ยต้องหยองต้องหยองคนข้างหลัง
สงสารตรงๆแค่เม็ดแตงไม่เป็น เป็นเรื่องเป็นราว
ใคร
ไม่รู้อ่ะ
ขึ้นรถแม่พี่เห็นเม็ดอันนั้นเต็มไปหมด
เออแม่ก็ชอบพ่อก็ชอบ
แม่บอกว่า แล้วเราเราวันนั้นขับไปขับรถแม่แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่ปัดก่อนนะโอ้ไม่ต้องแม่แม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไปละ
แม่บอกว่าจะปัด
คือผมจะมาเมาพ่อให้ฟัง เวลาพ่อไปอ่ะพ่อจะชอบกิน แตงใช่ไหมแล้วคือพ่อไปคนเดียวน่ะสามวันน่ะแล้วกลับมารับผมตอนที่ผมเป็นไข้อ่ะกลิ่นอะไรก็ไม่รู้เต็มรถไปหมดขยะก็เต็มไปหมด
อ๋อพี่นุช ใช่วันนั้นเหมือนกันมีกลิ่นแปลกๆฟูๆขึ้นมาตอนที่ขับรถ
กลิ่นตดอะ <laughs> เพราะตดในรถเหรอ
เออไม่ใช่ตอนไปกับหนูอ่ะ
<laughs>
ใครขับนะนั้นไม่ต้องขับ
อย่างนี้เลย
นั่นดูพูดแล้วมีเสียงเลย
เติมน้
แท็กซี่ขับพี่เต้นั่งแล้วพี่ตงอะขับรถ
นี่ยังไม่ได้กินอันนี้เลยอ่ะ
แล้วก็สักพักก็แบบ
ำกินแล้ว
ได้กลิ่นได้กลิ่นแบบได้กลิ่นแปลกๆกันแล้วก็พี่เต้กับพี่ตงอะหันมองหน้ากันว่าแกตุดหรอหรือเราแล้วก็ <laughs> อ้าวโอเครู้แล้วว่าใคร
ไปแฉน้องทำไม
เพราะกลิ่นมันไม่คุ้นชิน
คุ้นเคย
เราไม่คุ้นเคยอ๋อไม่เป็นไรเขาตดน้องก็ดมได้อะ
กดให้พี่พิมพ์ลมทุกวันอ่ะ
อืมเล่นเป็น
คืออะไร
แต่ให้มัน
เล่นในเซ็ตไงอะ
ส่งเสียงหน่อยได้ไหมแบบให้มันแบบฮู้ฮู้เราจะได้แบบว่า
อ๋ออ๋อโอเคตดแล้ว
เราจะได้แบบว่า
ไม่เราต้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
ต้องแบบแอบปล่อย
มันเงียบเกินมันไม่รู้เรื่อง
ก็นั่งนั่งไว้อย่างเงี้ยแหละแล้วก็เหมือนแบบเราตดนะเราก็ทำท่าปกติ
เหมือนแบบอายอ่ะเหมือนเหมือน
พี่พิมพ์ก็จะแต่งหน้าอยู่แล้วก็จะ
ถ้าได้กลิ่นเหรอหรือว่าจะมีเสียงด้วย
นั่งอยู่หน้าแอร์ครับ
โอ้ไม่ต้องมีเสียงก็รู้เลย
พี่เต้บ้าจริงไหมจริงไหม
ไม่จริงก็จะไม่เคยบ้า
ตอนที่มาแรกๆอะยิ่งเป็นหนักกว่านี้นะ
หมายถึง
บ้าจี้
คืออะไรครับเนี่ย
ไม่ถ้าช่วงที่แบบว่าไม่ได้โดนแกล้งนานๆเลยแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยหนักมันก็จะแบบตอนอยู่กับพี่เบลโดนทุกวัน
เอาเกือบกินละ
อยู่กับพี่เบลอะโดนทุกวันจนแบบระแวงอะ
วันนั้นพี่แห้งแล้วไงแล้วมันก็ขวดน้ำฟาดหน้าพี่อ่ะ
น่ารักมากจริงๆอันนี้น่ารักมาก
เอาแล้วเรื่องตกเมื่อกี้ว่าจะพูดอะไรลืมเลยเออใช่เรื่องพ่อยังไม่จบ
อ่ะ
แล้วคืออะไรพ่อที่มันเป็นแบบขนมหวานแล้วเป็นขนมแบบคนแก่ชอบกินอ่ะแล้วพวกแบบ
เส้นอะไรขนมหวาน
ขนมคนแก่คือขนมอะไร
มันขนมเหนียวเหนียวเวลเวลามันติดอะไรมันจะ
ขนมชั้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ติดฟันเงี้ยเหรอ
อะไร ไม่มันติดเบาะติดอะไรติดรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบพวกขนมแบบลูกอะไรนะลูกเชื่อมอ่ะที่มันเป็นบ๊วยอ่ะใช่
ติดรถ อ๋อสีม่วงๆเม็ดมีเม็ดข้างในถุงม่วงถุงสีม่วง
ใช่อะไรพวกนั้นแหละแล้วทีนี้มันก็จะมีพวกอะไรโสมคิวมินซีอะไรอย่างเงี้ยเนาะสามวันก็เห็นอยู่สามขวดอ่ะอย่างละขวด
ไม่ได้ไม่เกี่ยวนะอันเนี้ย
แล้วเวลากินอ่ะพ่อจะชอบแบบ อะไรเงี้ย พอทุบไปทีนึงติดกระจกรถ ติดพวงมาลัย ติดตรงเนี้ย
แล้วแบบว่า กินเม็ดแตงอ่ะแล้ว มัน แม่คือของแม่คือกินเม็ดแตงโมของเราคือกินเม็ดทานตะวัน แต่มันมันทำไมมันยากจังวะมันแบบ มัน รู้ป่ะแล้วถ้าทำเนี้ยแต่แล้วก็เอามัวมามัวเพื่อหาเม็ดแล้วรถก็ใส่แล้วก็กว่าจะกิน
ไม่ที่กัดปุ๊บเอาเม็ดออกได้เลยเอาแค่เบิกใส่ถุงเอาแค่เบิกใส่ถุงนี้เลย
หนูหนูกินเป็นไหม
มันจะมีความแบบว่าคือเราจับตรงกลางใช่ไหม เป็นแนวเฉียงอ่ะเราก็จะกัดกัดตรงกลางฟันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแตกพอดีแบบว่า
มันแตกหมดเลย มันไม่
กัดแรงไง
ฮะ
พี่ส่งแบบใส่แบบอย่างนี้เหรอ
ก็ไม่เลยนะ
ไม่จบอีกแล้วเรื่อง
เนี่ย
เรื่องไอ้เม็ดทานตะวันเนี่ย
ดูนะ เนี่ยอันนี้คือตอนกัด
เดี๋ยวฟันหน้าสิ
นี่แล้ว
ต้องกัดแบบนี้
แล้วก่อนจะได้เม็ดออกมานี่คือต้องเนี่ยเนี่ย
ไม่ผ่านหรอก
อย่าอย่าเอาฟันหน้าเดี๋ยวฟันเดี๋ยวฟันหล่อเป็นพ่อ
เดี๋ยวฟันบิน
พ่อไปทำฟันสองครั้งแล้ว
เพราะว่าเม็ดแตง
นี่ครั้งที่สอง เป็นแตงโมนี่แหละ
พ่อมาแล้ว ไม่เกี่ยวเลย
นี่เหรอพ่ออยู่ไหนอ่ะ พ่อดูอยู่ลูก เกือบเจอเอาพี่ท็อปมาเทนทันเหรอ พ่อเอกำลังรับชม แกง ไม่มีหรอกพ่อกวาดใบไม้อยู่ ไออยู่เซ็นทรัลเหรอ ผมมาผมอยู่บาร์บีคอนเนี่ยไอ
หนูหนูเติมน้ำซุปหน่อย เข้ามาเซ็นทรัล
พ่อมาก็ไม่มีผลนะพ่อไม่ผมไม่เคยกลัวพ่อไม่เคยตีผมเลย
ก่อนออกมาพ่อบอกว่า ให้น้องขับก็ได้นะลูก ไอ้คืออ๋อ
ไม่ได้ท้าทายพ่อไม่เคยตีจริงๆ เขาไม่เคยตีผมเลย พ่อตีผมปุ๊บพ่อจะไป
แล้วทำไมในหนังพ่อยิงหนูอะ
ไม่ได้ยิง พ่อยิง
ไอ้ตัวเอ๊ะ